สวัสดีเพื่อนชาว Gunnerขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมนัดสำคัญนะผมว่าเป็นนัดสำคัญของฤดูกาลของอาร์เซนอลนะครับผมที่จะต้องบุกไปเยือนทีมฟอร์มร้อนแรงอย่างทางแมนซิตี้นะครับในค่ำคืนวันนี้ครับผมตีสองเตะดึกอีกแล้วนะครับสถิติของทางอาร์เซนอลเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ช่วงนี้ผมอันนี้อาจเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับช่วงอาร์เซนอลเตะดึกเนี่ยอาร์เซนอลทำผลงานไม่ดีเลยนะครับสามนัดหลังสุดเนี่ยก็เสมอไปสามเกมติดต่อกันทำแต้มหกเรี่ยราดเป็นว่าเล่นนะครับก็ทำให้ตอนนี้อาร์เซนอลแข่งมากกว่าแมนซิตี้อยู่สองเกม มีแต้มนำห่างแมนซิตี้อยู่ห้าแต้มเกมนัดบุกไปเยือนแมนซิตี้นั้นอาร์เซนอลจะต้องไม่แพ้นะครับถ้าแพ้เนี่ย แมนซิตี้มีเกมอยู่ในมือถึงสองเกมจบฤดูกาลซิตี้มีโอกาสในการคว้าแชมป์เหนืออาร์เซนอลสูงมากๆครับ เราจะมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับว่า แต่ละทีมนั้นจะเล่นแผนไหนนักเตะคนไหนจะถูกส่งลงสนามในเกมนัดนี้กันบ้างครับ ไปเริ่มต้นที่เนื้อหาของการปรีวิวเกมนัดนี้เลยครับผมเกมนัดสำคัญนะครับ นักเตะที่มีการบาดเจ็บของทั้งสองทีมครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านมีเพียงแค่นาธานอาเก้ครับผมคนเดียวเท่านั้นส่วนอาร์เซนอลครับผม มีนักเตะตัวหลักด้วยนะครับผมก็คือทางวิลเลียมซิลบายังคงไม่พร้อมสำหรับเกมนัดนี้อาร์เตต้าออกมาให้สัมภาษณ์ว่านักเตะนั้นมีกระบวนการในการรักษา ที่ ยาวนานมากกว่าเดิมตามตารางที่ทางทีมแพทย์นั้นตั้งไว้ ไม่ตัวเขาเองเนี่ยน่าจะไม่พร้อมในเกมนัดนี้รวมไปถึงเกมนัดหน้าด้วยอาร์เซนอลจะต้องปรับแผนในการลงเล่น ที่ทำยังไงให้ทีมเนี่ย ดีขึ้นมากกว่าเดิมเพราะอย่างที่เราทราบที่ผมวิลเลียมซิลบานั้นถือเป็นหัวใจหลักในแนวรับครับผมขาดวิลเลียมซิลบาไปเนี่ยอาร์เซนอล เสียประตูทุกนัดทุกแมตช์เลยครับแล้วอีกคนนึงก็คือทางกานิชาก้าต้องรอเช็คความฟิตครับผมส่วนทาเคโรโทมิยาสุแล้วก็โมฮัมเหม็ดเอลนี่นั้นปิดม่านลูกซีซั่นไปแล้วนะครับ แผนการเล่นของทั้งสองทีมครับผมแมนซิตี้ฝั่งเจ้าบ้านครับมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูใช้เอดิซอน เซนเตอร์สามคนครับผมใช้ลาปอร์ตดิอาร์สโตน และลูกฝั่งขวาครับผมมาเลสฝั่งซ้ายแจ็คกิลิตมิดฟิลด์คู่กลางใช้กูโดกันจากคู่ทางโรดี้มิดฟิลด์ตัวลูกสองคนครับผมใช้ซิลวาเควินเดอร์บอย บอลตัวเป้าใช้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลผมทีมเยือนทีมนี้ไม่มีอะไรเสียผมณขณะนี้ต้องสู้เต็มที่ครับมาระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูใช้อารอนแรมสเดลเซนเตอร์สองคนใช้ล็อกโฮลดิ้งจากคู่ทางมากาเยสแบ็กซ้ายจินเซนโก้แบ็กขวาเบนไวท์มิดฟิลด์ตรงกลางสนามสามคนครับผมใช้มาตินโอเดนการ์ดโทมัสปาเตกานิชาก้าในลูกฝั่งขวาผมโบโยซาก้าฝั่งซ้ายกาเบรียลมาเตลี่ กองหน้าตัวเป้าใช้กาเบรียลเชซุสครับ มาดูสถิติการพบกันกันบ้างครับผมทั้งสองทีมครับผมพบกันหกนัดหลังสุดเนี่ย แมนซิตี้เก็บชัยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะหกนัดรวดอาร์เซนอลไม่ชนะเลยนะครับ ถือได้ว่า อาร์เซนอลแพ้ทางสุดครับผมไม่ว่าจะเป็นเล่นเป็นทีมเยือนทีมเจ้าบ้านก็ตามซิตี้ทำผลงานได้ดีกว่าอาร์เซนอลทุกกระบวนท่าทุกระเบียบนิ้วครับอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้ผมอาร์เซนอลแข่งไปสามสิบสองเกมมีอยู่เจ็ดสิบห้าคะแนนส่วนทางแมนซิตี้ครับผมแข่งไปสามสิบเกมมีอยู่เจ็ดสิบคะแนนครับหกนัดล่าสุดของทางอาร์เซนอลครับผมชนะสามเสมอสามส่วนแมนซิตี้ครับผมตอนนี้เหมือนสิบล้อเบรกแตกครับผมเอาไม่อยู่แล้วนะฮะชนะหกนัดรวดครับผมจากหกเกมหลังสุดครับ สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้ครับผมก็บอกว่าทางแมนซิตี้นะครับผมน่าจะได้ประตูจากการที่อาร์เซนอลมีการก่อความผิดพลาดเกมนัดนี้จะเป็นเกมที่จะไม่ค่อยมีใบเหลืองใบแดงนะครับแมนซิตี้จะได้ประตูจากการวางบอลยาวอาร์เซนอลจะเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูแต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ลูกนะครับ ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้ครับผมทางเว็บไซต์ WhoScored ผมก็มีการคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลนั้น น่าจะบุกไปแพ้แมนซิตี้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ ก็สถิติต่างๆเราเนี่ยโดนทางแมนซิตี้ข่มมิดเลยนะครับรวมถึงนักเตะที่มีการบาดเจ็บด้วย ก็ต้องภาวนาลุ้นเชียร์ต่อไปว่าอาร์เซนอลนั้นจะมีทีเด็ดทีขาดหรือเปล่า ทีนี้นะครับผมเมื่อมาดู แผนการเล่นนะครับผมเขาก็มีการวิเคราะห์นะครับช่องทางแฟนบอลอาร์เซนอลทาง Twitter ผมก็ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลว่าอาร์เซนอลหากจะเก็บแต้มจากทางแมนซิตี้นั้นจะใช้แผนการเล่นแผนไหนดีครับเริ่มต้นที่ Twitter ที่มีชื่อว่า Gunner นะครับก็ออกมาจัดแผนนะครับในการเล่นเกมที่ต้องเจอทางแมนซิตี้เพื่อแบ่งแต้มให้ได้นะครับแผนที่เราจะใช้รับมือกับทางแมนซิตี้นั้นใช้แผนเดียวกันกับทางแมนซิตี้เลยก็คือแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับเซนเตอร์สามคนใช้เทียนี่กาเบรียลเบนไวท์ วิงแบ็กฝั่งซ้ายใช้ซินโก้วิงแบ็กฝั่งขวาใช้บูโยซาก้ามิดฟิลด์ตัวรับสองคนใช้กานิชาก้าจากคู่ทางโทมัสปาเต มิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมใช้มาร์ตินโอเดการ์ดกับทางกาเบรียลมาเตลี่กองหน้าตัวเป้าใช้กาเบรียลเชซุสครับอีกแผนหนึ่งครับผมมาจากทางช่องทางทวิตเตอร์อีกคนหนึ่งนะครับก็คือทาง ผมอ่านไม่ออกนะ ลานส์ครับผมเขาบอกว่าอาร์เซนอลครับผมควรเปลี่ยนแผนเล่นแบบนี้นะก็คือก็ใช้แผงหลัง back four ไปเลยกาเบรียลจากคู่ทางเบนไวท์ขยับเบนไวท์มาเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาแล้วฟูลแบ็กฝั่งขวาใช้โทมัสปาเตฝั่งซ้ายใช้อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกมิดฟิลด์ตัวรับ จอร์จินโยมิดฟิลด์คู่กลางสนามใช้กานิชาก้าจากคู่ทางมาร์ตินโอเดนการ์ดในลูกฝั่งซ้ายกาเบรียลมาเตลี่ฝั่งขวาบูโยซาก้าศูนย์หน้าตัวเป้าใช้กาเบรียลเชซุสครับเพื่อนๆชอบแผนไหนครับผม แผนหนึ่งครับผมก็คือแผนที่ผม preview ไปนะครับก็คือยึดแผนเดิมในเกมที่เราเสมอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามประตูสามในสัปดาห์ที่ผ่านมาแผนที่สองคือแผนนี้ครับผม ใช้เซนเตอร์แบ็กสามคนแล้วก็ใช้วิงแบ็กอย่างทางบูโยซาก้าแล้วก็ อลิสเตอร์ชีเซนโกและแผนสุดท้ายก็คือจับทางโทมัสปาเตมาเล่นเป็นแบ็คขวา แล้วก็ใช้จอร์จินโยเล่นกองกลางตัวรับ ขยับเบนไว้มาเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวานะครับผมเพื่อนๆชื่นชอบแผนไหน คิดว่าแผนไหนจะสู้ทางแมนซิตี้ได้ ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แต่ก็ตามครับผม เกมยังไม่เกิดขึ้นเกมยังไม่จบ เราจะต้องมีศรัทธามีความหวังกันต่อไปครับ เกมนัดนี้อาร์เซนอลไม่มีอะไรจะเสียครับผมต้องใส่เต็มที่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ในการสู้แมนซิตี้ให้ได้ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ผมก็เชื่อว่าถ้านักเตะอาร์เซนอลใส่กันเต็มที่ใส่ให้สุดแรง ไม่ยอมแพ้นะครับผม จนกว่าจะสิ้นเสียงนกหวีด เก้าสิบ นาทีแฟนบอลอาร์เซนอลทั่วโลกเนี่ยต้องภูมิใจในทีมพวกเขาอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการปรีวิวเกมนัดนี้ครับผมถ้าเพื่อนที่ชอบในการปรีวิวนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ดีแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แต่วันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันครับผม